แม่ค้าตัวเล็กๆอ่ะเก่งมากเลยยก กระทะใบใหญ่ๆวันหนึ่งยกกี่รอบครับเนี่ย ไม่ได้นับเลย ที่ไม่เคยเห็นใครทำราดหน้าแบบนี้นะครับ เขาจะเอาเส้นที่เขาผัดเป็นราดหน้านะเป็นเส้นราดหน้านะครับ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเส้นใหญ่นะครับ ผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มาห่อด้วยไข่นะครับ ทุกคน ห่อด้วยไข่แล้วเขาจะแยกกันมาแล้วคือไข่มันม้วนอยู่ตรงเนี้ยนะ แล้วก็ถ้าไปเวลาเราไปทานที่บ้านเราก็เท ใส่ชามนะครับ เอาตัวเนี้ยนะ น้ำราดหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ เทราดบนนี้นะโอ้โหแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยกราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับ ผมมาอยู่ย่านสีลมนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนนี่ก็คือนะครับ ซอยพัฒน์พงศ์หรือว่าถนนพัฒน์พงศ์นะครับ เรียกว่าถนนไม่ยอมหลับในยามค่ำคืนกันเลยทีเดียว ตอนเช้าก็ไม่หลับนะครับ ตื่นกันมาตั้งแต่ตีห้ามาวางร้านมาตั้งร้านมาเริ่มขายตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับ ที่นี่ก็จะไปสิ้นสุดนะครับราวๆเก้าโมงเช้านะครับ หรือที่เรียกว่าที่นี่คือตลาดเช้าย่านสีลมหรือว่าพัฒน์พงศ์นะครับ ร้านข้างหลังผมนี้ผมอยากจะแนะนำทุกคนอย่างนี้นะเป็นร้านราดหน้านะครับ ถ้าธรรมดาธรรมดา ppfoodstory นะครับ ก็อาจจะเดินผ่านนะครับ แต่ร้านนี้เล็งมาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะมีนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเป็นราดหน้าห่อไข่นะครับราดหน้าห่อไข่ตามเป็นสตรีทฟู้ดแบบนี้ไม่ค่อยได้มีให้เห็นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับราดหน้าห่อไข่เป็นอย่างไร แล้วก็ทางร้านเนี่ยขายกันดีมากๆเลยนะครับ ขายกันสี่ห้าคนนะครับน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เจ้าของร้านก็ใจดีมากๆเลยนะครับอ่ะเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ อันนี้ผัดซีอิ๊ว เส้น เส้นหมี่ อันนั้นก็เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะครับ เส้นเขาก็เตรียมผัดแล้วก็เดี๋ยวจะไป แพ็คใส่เป็นราดหน้านะครับ
รับอะไรดีครับข้าวหมากไก่โรตีพันเส้น
สั่งได้นะคะ
น้องอย่างนี้ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ชุดละห้าสิบจ้า
โอ้ชุดละห้าสิบเองนะแต่กรรมวิธีในการทำนี่น่ารักอะเกินราคานะครับ แล้วอย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละสี่ห้าค่ะ
กล่องละสี่สิบห้า อืม สี่สิบห้านี่ย่านใจกลางเมืองแต่ให้กันเยอะนะครับโอ้นี่เรียกว่า หมูแน่นๆเลยนะครับนุ่มไหมหมู
นุ่มมาก
นุ่มมากเลยนะ
นุ่มกว่าตัวต้น
ตอนนี้ผมเห็นทำอยู่อย่างเดียวตัก ตักน้ำราดหน้าใส่ถุงอย่างเดียวเลย อ๋อ ซี อี โอ เราก็เล่นงานในนี่เลยงานหนักกับเพื่อนนะ
สั่งได้นะคะ
ทุกวันพุธนะครับขายเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับที่นี่นะครับที่ถนนพัฒน์พงศ์นะร้านนี้นะมาเจอมาเจอกันได้นะครับตั้งแต่ประมาณตีห้าเป็นต้นไปนะครับจนถึงราวๆสักเก้าโมงเช้านะหรือว่าของหมดก่อนอาจจะเลิกก่อนนะครับ
ค่ะ ห้าบาท โคตรไก่หมดแล้ว
ส้มส้มครับพี่ พี่ว่า พี่ เมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยพี่จ่ายเงินที่พัดพงให้ส้มก่อนไปหรือยังหมายว่าให้พี่นะให้หน้างาน จำได้ปะ โอนมาให้ส้มใช่ไหม ใช่ป่ะ แต่พี่สั่งเขามาเก็บหน้างานสามร้อยห้า มันเป็นเพื่อนที่หน้างานสามห้า เออ ถามสั่งส้ม เออลองถาม พี่ก็บอกว่าบอกเขาว่าไปจ่าย เออแล้วแล้วพี่ไม่รู้ เออ ลองถามดู อ่าได้
รอดูช็อตเด็ดตรงนี้เลยไหมคะเก่งมากเก่งมาก แม่ค้าตัวเล็กๆอ่ะเก่งมากเลยยก กระทะใบใหญ่ๆวันหนึ่งยกกี่รอบครับเนี่ย
ไม่นับค่ะ
ไม่ได้นับเลยนะ อ่ะมาทักทายมา หยอกๆคนขายบ้าง
สั่งได้ค่ะ สี่สิบห้าค่ะ เท่าไหร่ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาท ผัดซีอิ๊ว
สั่งได้ค่ะ
ก็บอกว่า ก็บอกว่าก็ให้ให้เขาดูดิ
เส้นใหญ่เท่าไหร่ สี่สิบบาท
ถือว่าอยู่ในระดับถูกเลยนะครับไม่ได้แพงนะครับสี่สิบห้าห้าสิบเองนะฮะ
สั่งได้เลยนะคะ
เบาในเบาเลย
เอาราดหน้าห่อไข่ มีเส้นหมี่เส้นใหญ่
ห้าสิบเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอขอพริกสองอันได้เลย
ใช่ค่ะ สั่งได้เลยจ้า
เอาราดหน้าห่อไข่สองชุดค่ะ
มีเส้นหมี่เส้นใหญ่ค่ะ
เส้นใหญ่จ้ะแล้วก็เอามีมีเหลืองกรอบสามชุด
ราดหน้าห่อไข่
เพิ่ม
น่ารักมากเลย
เพิ่มอันนี้หนึ่งถุง
ขายแค่ห้าสิบบาทชุดนี้
กรอบเหลืองสามเพิ่มหนึ่งเนาะ
ใช่จ้ะ
ห่อไข่นี่สองนะคะ
ห่อไข่สองค่ะเดี๋ยวห่อไข่แยกถุงให้หนูหนึ่ง
ได้ค่ะ
อันนั้นสี่สิบห้าเอง
มีกรอบนี่รวมเลยนะคะ
มีกรอบรวมได้ เท่าไหร่คะ
สองร้อยสามสิบจ้า
คิดเร็วมาก สองร้อยสามเดี๋ยวหนูเพิ่มอีกกรอบถุงนึงดีกว่า เป็นสองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบ โอนสองร้อยสี่สิบเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรามา หลังครัว มาหา ซี อี โอ อยู่หลังร้าน ซี อี โอ เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ซี อี โอ เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะ
ไม่ขนาดนั้น เออนะครับเจ้าของร้านนะเอาเป็นว่าขายที่นี่วันไหนบ้างครับเนี่ย
มาทุกวันพุธค่ะ
วันพุธวันเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วที่เหลือขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ขาย เอ่อพรุ่งนี้อยู่โรงงานยาสูบค่ะ
โรงงานยาสูบ
ใช่ วันศุกร์อยู่กรมประมง
วันศุกร์กรมประมง อืม แล้วเวลาไหนครับโรงงานยาสูบเผื่อคนได้ตามไปกิน
เป็นตลาดเช้านะคะ
ตลาดเช้า
ใช่
เราจะขายเลือกตลาดเช้าอย่างเดียวเลย เป็นคนตื่นเช้าใช่ไหม นี่ โอ้โหวันนี้นะเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับมาหากันได้นะครับที่นี่ อีกหกวันลูกค้าก็คอยไปเลยนะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมไม้พร้อมนะ เฉพาะวันพุธนะครับ ที่นะถนนพัฒน์พงศ์อันนี้ก็ถ้าเดินมาจากข้างหน้านู้นนะครับ เดินมาจากปากทาง อ่าตรงถนนสีลมที่ว่าเป็นซอยพัฒน์พงศ์นะเข้ามานะครับ เข้ามาประมาณกลางๆซอยก็จะมาเจอราดหน้าเอ็มพายนะครับ ร้านนี้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ โอ้ยกไหวด้วย แม่ค้าที่ผมไม่เห็นอย่างน่าสนใจมากเลย แล้วก็น่ารักมากเลย ไอ้ที่มันห่อไข่มันคืออะไร
อ๋อข้างในข้างในเป็นเส้นค่ะห่อเส้นไว้ทานกับราดหน้าค่ะ
อ๋อเส้นเราผัดแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เอาไข่มาห่อ
ใช่
อ๋อ เหมือนอะไรนะ เหมือนขนมเบื้องยวนประมาณนั้นอะ
ใช่ค่ะแต่ข้างในเป็นเส้น
แต่ข้างในเป็นเส้น
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วอย่างนี้เราก็เวลาคนซื้อไปใช่ไหมครับ เขาก็แกะถุงแล้วก็น้ำราดเลย
ใช่ค่ะแยกน้ำให้ค่ะ
อ๋อแยกน้ำให้เลยน่ารักมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเราทำจากที่บ้านหรือทำที่นี่ครับอันนั้นนะ
ทอดไข่นี่ก็คือทอดทอดที่บ้านค่ะเพราะว่ามาที่นี่ไม่ทัน
มาที่นี่ไม่ทันนะ
ใช่ค่ะ ทอดมาจากที่บ้าน
อ๋อ มีกี่ก้อนครับเนี่ยผมเห็นจะหมดแล้ว
ไม่ไม่เคยนับเลยค่ะ
ไม่เคยนับเลย
ใช่ค่ะ ทอดทอดได้ ไม่เคยนับเลยค่ะนับเป็นถาด
ไม่ นะ
ใช่ค่ะเซ็ตเป็นถาด
อืม แล้วทีมงานนี่เอาคัดมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ต้องคัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เพื่อดึงดูดลูกค้า
ไปอ๋อไปดึงดูดลูกค้า มันไม่อร่อยได้ไงแม่ค้าเออ
มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่ฝรั่ง
เออมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย
หน้าร้านเป็นต่างชาติหัวสีทอง
<laughs> แม่ค้า
ค่ะ
หน้าร้านนี้เขาคัดคนขายเก่งหรือว่าคัดคนหน้าตาดี
อ๋อ ขายเก่งมั้งคะ
ขายเก่ง
ใช่
นึกว่าจับฉลากไม่ได้จับฉลากใช่ไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> เนอะ
สั่งได้นะคะ ขอผักหน่อยค่ะ
ตกลงอันนี้เขาเรียกว่าราดหน้าห่อไข่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่มักจะอยู่ตามร้านอาหารเนาะ แต่ก็น้อยใช่ไหมครับ ไม่ค่อยได้เจอ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นราดหน้าห่อไข่นะครับ
ผัดซีอิ๊ว
ที่
เส้นหมี่เส้นใหญ่
มาขายอยู่เขาเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่แท้ทรูเลยนะทุกคนนี่
ผักฉันนี่ไง
ผมชอบอันเนี้ย ชอบราดหน้าห่อไข่เนี่ยนะครับ
น้องนุ๊กหัวจ้า ค่ะ
ของพี่แปดสิบบาทค่ะ รับอะไรคะ เส้นอะไรคะ
ก็มีทั้งห่อไข่และไม่ห่อไข่นะครับ ให้เลือกเลยนะครับ
อันนี้เส้นหมี่ค่ะ
ปอน้ำทิพย์ราดหน้าเอ็มไพร์นะครับ เจ้าเก่าธรรมดานะครับสี่สิบห่อไข่ห้าสิบนะครับ ผัดซีอิ๊วสี่สิบห้านะครับเอ่อคั่วไก่ก็สี่สิบห้านะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ผมไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ คลิปหน้านะมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ผม pp foodstory นะครับ จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ คลิปนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน ราดหน้าเอ็มพายนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากๆก็คือตัวนี้แหละครับ เป็นราดหน้าห่อไข่นะครับ เอาไข่มาห่อเส้นนะครับ เส้นราดหน้านะ อ่ะทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอขอบคุณอย่างสูงอีกครั้งครับ
ได้ครับ
อันนี้ชิ้นละห้าสิบ ได้นะคะ ทั้งหมดเก้าสิบบาท